มุก แจงปมสาวแย่งแฟนคนอื่นคบ แม็ก ปีกว่ารักแฮปปี้ฝ่ายชายดูแลดี มุก แจงปมสาวแย่งแฟนคนอื่นหลังจากที่นักแสดงสาว มุก วรนิษฐ์ ถาวรวงศ์หลุดพูดชื่อสาวที่ชอบแย่งแฟนชาวบ้าน ในรายการของ นิกกี้ ณฉัตร แต่ได้มีการเซ็นเซอร์เสียงไว้ทำให้หลายคนสงสัยจะใช่ดาราคู่กรณีที่เคยมีข่าวด้วยหรือเปล่า ล่าสุดสาวมุกไปร่วมบวงสรวงซีรีส์ เล่ห์แค้น เจ้าตัวก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า มันไม่ได้หลุดหรอกเหมือนอยู่ในแก๊งเพื่อนก็พูดพูดไปมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับมุกจริงๆ เอ้ยไม่ใช่กับมุกสิมันมีเหตุการณ์แบบนั้นที่ไว้ให้เล่าจริงๆมันก็ไม่ได้ตรงกับเรื่องมุกมากขนาดนั้นและไม่ใช่คนที่ทุกคนคิดค่ะเป็นเรื่องที่หลายคนจับตามากหนูต้องขอโทษนะคะในคลิปนั้นถ้าฟังหนูก็จะพูดว่าตัดออกหมดเลยนะแต่ว่าพี่นิกกี้คงคิดว่าหนูพูดเล่นๆแล้วหนูก็ไม่ได้ไปริฟอะไรเขาต่อเขาก็ไม่ได้ตัดอะไรรบกวนอย่าโยงดีกว่าเพราะว่าเรื่องเก่าๆตามที่เคยให้สัมภาษณ์ไปมันจบไปแล้วมันควรพอแล้วมันผ่านมานานแล้วไม่ใช่ที่หลายคนคิดใช่ใช่ค่ะถามเรื่องหัวใจกับแฟนหนุ่มแม็กณัฐพลช่วงนี้เป็นคนคลั่งรักเหมือนคนอื่นไหมคู่ของหนูก็สบายใจเย็นๆไปเพราะว่าตอนนี้ทำงานหนักมากแต่เราก็รู้ว่ามีกันและกันค่ะคือหลังจากโควิดมาเร่งถ่ายละครทุกเรื่องเลยทำงานเจ็ดวันเลยค่ะทำให้ไม่ค่อยมีเวลาเป็นคู่ที่ไม่ค่อยหวือหวาเราก็พยายามที่จะอยากไปดินเนอร์แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาค่ะเขาก็เคลียร์คิวให้แต่ตัวเราก็ค่อนข้างงานแน่นเหมือนกันส่วนมากเวลาไม่ตรงกันเลยพอเวลาไม่ตรงกันแบบนี้ใครงอแงมากกว่ากัน มุกไม่งอแงเรื่องความสัมพันธ์เท่าไหร่แต่จะงอแงว่าเหนื่อยมากบทยาวมากมุกค่อนข้างกดดันตัวเองต้องมีสมาธิกับตัวเองเยอะแม็กเขาให้กำลังใจยังไงบ้างเขาก็จะหาขนมอร่อยให้กินคะเขาก็จะสั่งมาให้บ้างบางทีก็บอกพิกัดให้เราไปดูว่าร้านนี้อร่อยนะเขารู้ว่าเราชอบกินขนมเขาก็จะหาความสุขให้เราช่วงที่เราทุกข์อยู่แฟนเอาใจใส่ดูแลเราดีใช่ค่ะเขาเป็นคนใส่ใจถึงไม่ได้เจอหนูก็รู้ว่าหนูมีเขาอยู่มันก็สบายใจคบกันมากี่ปีแล้วปีกว่าๆแล้วค่ะทุกอย่างแฮปปี้ดีสบายใจเวลามุกมีความรักรู้สึกว่ามีพลังทำนั่นทำนี่ทำเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยเหมือนจะทำไม่ได้เรามีกำลังใจเราก็ฮึดสู้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดไหมทันใจของพวกเราและอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ